หนึ่งในบอสที่น่ารำคาญที่สุดในเกม ผักเหลืองเป็นบอสที่ bug บ่อยมาก สวัสดีครับ ผมกายจากช่อง TomorinZ วันนี้เราก็อยู่กับเกม POE 1 ในเนื้อหา strategy การฟาร์ม Havest ที่ผมใช้ และผมทำข้อมูลที่ผมลง 60 map ในระยะเวลาประมาณ 12 ชั่วโมงด้วย เอาไว้ในช่วงท้ายด้วยนะครับ ภายในคลิปนี้ก็จะมีตัว Atlas ที่ไว้ใช้อัพสำหรับ strategy นี้ แล้วก็ใช้ Scarab อะไรบ้าง ใช้ map อะไร แล้วก็มีคอนเทนต์เสริมอะไรที่เราใส่เข้าไปบ้างโดยประมาณครับ ใน Havest ที่ผมจะฟาร์มอ่ะ ผมไม่ได้ฟาร์ม Crop Rotation แต่ว่าผมจะฟาร์มบอส ซึ่งวิธีการฟาร์มของผม อันนี้ก็คือตัว Atlas Passive เนาะ ผมจะใส่ Atlas Passive ไว้ใน description ด้วยของ Macro สิ่งที่ผมจะฟาร์ม ผมฟาร์ม Havest Boss คู่กับจุน หรือ Betrayal นั่นแหละครับ แล้วก็ฟาร์มใน map tier 17 ถามว่าทำไมถึงเป็น map tier 17 เดี๋ยวผมจะอธิบายในทีหลัง แล้วก็ไอ้ Scarab ที่ผมใช้ ผมใช้เป็น Scarab ของ Havest ทั้ง 3 อันเลย 1 อันเป็นทำให้มอนเลือดเยอะขึ้น 100%แต่ว่า Life Force ที่ drop จะ duplicate ก็คือ drop เป็นเท่าตัวนั่นแหละครับ Pack size หรือปริมาณ monster เลือดมอนเยอะขึ้นเท่าตัว แต่ Life Force ก็ drop ขึ้นเท่าตัวเช่นกัน แล้วก็การันตีบอสของ Havest ออก แล้วก็การันตีว่าใน map จะมี Havest ส่วนอีก 2 อันเป็น Sacrifice at Dawn กับ Dusk พวกเศษ 2 อันเนี้ย ถ้าคุณใส่ไปพร้อมกับ map มันจะบวก Quantity ใน map ให้ 5%ต่อชิ้น ใส่ 2 อันก็หมายถึง 10%นั่นแหละครับ แล้วสุดท้ายก็คือ map tier 17 ที่คุณลงได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือก ABOMINATION map tier 17 นั้นมันจะมี mod พิเศษค่อนข้างเยอะ คุณจะต้องไปคัดเอาเองว่าบิวคุณลง mod ไหนได้ ลง mod ไหนไม่ได้ทำไมผมถึงเลือก tier 17 นั่นเป็นเพราะว่า tier 17 จะมี mod พิเศษที่จะเพิ่มให้กับ map ด้วย ซึ่งไอตัวปริมาณ pack size เนี่ยหรือปริมาณ monster มันส่งผลกับ monster ใน Havest ด้วยครับ นั่นหมายถึงว่าตัว Life Force ที่ drop ที่เราจะเอาไว้ขายเนี่ย พวกผักเนี่ย มันจะ drop เยอะขึ้นด้วย ถ้าเทียบกันแล้วกับ tier 16 มันจะได้เยอะกว่าเกือบเกือบเท่าตัว แต่แน่นอนว่า tier 17 นั้นยากกว่า tier 16 แบบมากๆครับ เพราะฉะนั้นแล้วบิวของคุณจะต้องแข็งแกร่งในระดับหนึ่งเลย หรือคุณอาจจะคัดกรอง mod ของ tier 17 เพื่อให้คุณลงได้แบบนั้นก็ได้เช่นกันครับ แต่ว่าคุณก็จะเสียค่า reroll map เพิ่มขึ้น เหตุผลที่ผมเลือก map tier 17 ABOMINATION เป็นเพราะว่าเศษของมันที่มัน drop เศษหลักๆ 3 เศษของมันนะครับ มันจะมีตัว Synthesis แล้วก็ Blessing แล้วก็อันสุดท้าย Maven ครับ อันนี้คือเศษที่ drop จากบอส เศษ Rarity ราคาก็อยู่ที่ 135 ต่อชิ้น โดยที่ตัว map ของมันนั้น ราคาอยู่ที่ 45-50 C ถ้าคุณซื้อแบบจำนวนมากใน TFT นะครับ ก็คือถ้าคุณลงสามารถลงจบบอสได้ คุณจะไม่มีทางขาดทุนเรื่องค่า map อย่างแน่นอนครับ มันอาจจะมีเสาที่บอกว่าบวก quantity ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเคลียร์ map เคลียร์บอสก่อนแล้วเราถึงจะกลับมาลง Havest นะครับ เพื่อความคุ้ม เทคสีส้มเนี้ยหมายถึงว่าบอส Havest และต้นมันก็จะใหญ่กว่าปกติอย่างเห็นได้ชัดมากๆ เปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งที่มันไม่มีเห็นไหมมันไม่มีต้นใหญ่อย่างเห็นได้ชัดเลย ในแปลงอื่น แปลงนี้ก็ไม่มี แปลงเนี้ยมีทั้งคู่เลย ถ้ามันมีทั้งคู่อย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะเลือกเราอย่างแรกคือเราต้องเช็คราคาว่าอันไหนแพงกว่ากัน พอเราเช็คราคาอันไหนแพงกว่ากัน ถ้ามันแพงใกล้เคียงกัน เราก็เลือกอันที่มันมีเทคสีฟ้า หรือก็คือเทคสีฟ้านี่คือเป็นมอน rare อันนี้เป็นมอน unique สีฟ้า อันนี้หมายถึงว่ามันจะมีมอน rare เกิด อ่ะ มีแค่ 2 แปลงเนาะ ตัวใน Atlas เรามีโอกาสอยู่ 10% ที่มันจะไม่เหี่ยว เพราะปกติแล้วมันเวลาเลือกอันใดอันหนึ่งอีกอันหนึ่งจะเหี่ยว
Dreadfully dull.
ได้ผักราวๆนี้ รอบนี้ผมอาจจะโชคดีหน่อยที่มีบอส แต่โดยรวมผักที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นสรุป 60 map ที่ผมทำมา ผมทำเป็นค่าเงิน C นะครับ ก็คือค่า map 2,280 C Scarab 1,500 C Chisel ก็คือตัวที่ทำ Quality Map 336 C แล้วผมตีค่า reroll ไว้ 300 C เนาะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ถึงหรอก แต่ว่าผมตีไว้กรณีที่คุณดวงซวย โดยรวมทั้งหมดแล้ว 4,400 C หรือ 27 DY ณวันที่ผมอัด ผมใช้เวลามากสุดในผักฟ้าและผักแดงอย่างละ 100,000 ในการลง แต่ว่าคุณสามารถลงได้เร็วกว่านี้แน่นอน เพราะว่าผมในวันที่ผมลงอ่ะ ผมจะต้องอธิบายในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ช่วยคนดูไปด้วย ผมเชื่อว่าคุณสามารถทำได้เร็วกว่าผมแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วในวันที่ผมอัดนี้ ราคาผักอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ผักเหลือง 6,700 ต่อ 1 DY ผักฟ้า 8,100 ต่อ 1 DY ผักแดง 8,800 ต่อ 1 DY โดยรวมทั้งหมดแล้วผมขายออกไปผมได้มา 50 DY หรือก็คือเรามาดูตัวเศษบ้าง เศษที่ผม drop มาทั้งหมดนี้ ผมตีเป็นค่า C นะครับ โดยรวมทั้งหมดหลังจากที่ผมขายเศษออกไปทั้งหมดผมได้มา 43 DY รวมกับผักแล้วผมได้ทั้งหมด 93 DY หักต้นทุนก็คือผมณวันที่ผมอัด C per DY อยู่ที่ 162 ผมได้กำไรเต็มๆเลยก็คือ 65 DY แล้วก็ All Flame ในขณะนั้นราคาอยู่ที่ 5.4 DY หรือก็คือ 1.8 DY ต่อ 1 อัน โดยรวมทั้งหมดแล้วกำไรในครั้งใน 60 แบบนี้ผมได้ราวๆประมาณ 70 DY ครับ จากผลสรุป 60 map ที่ผมลงก็จะได้เฉลี่ยราวๆประมาณชั่วโมงละ 6 DY ถามว่า 6 DY นี้มันดูน้อยเนาะใช้เวลาน้อยกว่าผมอาจจะใช้เวลา 60 map 9 ชั่วโมง อะไรอย่างนั้น DY per ชั่วโมงของคุณก็จะสูงขึ้นครับ แล้วมันมีอีกวิธีฟาร์มอีกวิธีหนึ่งเนาะที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือตัว Crop Rotation มันเป็นวิธีที่จะได้กำไรมากกว่านี้ แต่ว่าลงทุนมากกว่านี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงจุดนี้ หากมีคำถามอะไรสามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ ถ้าคุณสะดวกเข้ามาถามผมใน live stream สดผมได้ โดยปกติแล้วผมจะ live stream อยู่ตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงกลางคืนเลยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณครับ